ยิงมาเก็ตยิงมาเก็ต
โง่ไม่มีใครเอาคุณลงหรอก อันนี้คือปลูกพลังปีศาจให้เขาด่า
เดี๋ยวนี้มันตายมันตายแล้วมันตายแล้วอยู่ฝั่งนี้มันตายแล้ว
ตายอะไรเออตายอะไรเออ
นี่ไงราชามันเป็นโล
<laughs>
ไอ้โง่
วันนี้จะมาแนะนำแอปปล่อยเกมไว้ข้ามคืนแอป ugphone ล็อกอินได้ Google หรือว่าเฟซใส่โค้ดนี้เข้าไปท่านจะได้เพชรสามารถแลกวันแล้วก็ AFK ฟรีดาวน์โหลดได้ Android iOS Windows Google Play ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Vice Online นะครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวเป็นมาร์ชเมลโล่1วันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วไปดูกันครับ
ต่อ
โง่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 
บอก
โอ้โห แม่งด่าเต็มระบบ ไปหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว step ดีจัด step ดีจัดเอาดีทางตัน เฮ้ย โอ้พระเจ้า โง่ ได้ไงข้างนอกหรอเดี๋ยวไปรื้อให้
จังหวะนี้
มาดิ โง่
ไม่ได้แก๊งเขียวอ่อน
อ๋อเหรอ โง่
โอ้พี่มาร์คเมโลใจเย็นพี่มาร์คเมโลใจเย็น
เฮ้ยเอ็มตายมันกูไม่ได้หรอวะ
ไปทำอะไรเขา
นี่ไปอีพวกนั้น
ไม่รู้ว่าน่ะ
ไปครับพี่ เลย
อุ้ย
ครับพี่
มาดิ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 
ไปห้าพี่
ออกไปดิออกไปดิ
ไปห้าพี่
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เฮ้ยไปเข้าจริงว่ะ เฮ้ยกลัวว่ะมาดิมาดิ ได้ชัปเปิล มาดิไก่ เอามันตายนี่ว่ะ โง่ไม่ต้องเกิดหรอกโง่ มันเปิดหมดผีหมดแล้ววะเหลือนั่นคนเดียวเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มึงออกมาออกมาดิไอ้โง่ออกมา
มึงออกมาดิโง่มึงออกมาดิ
มึงออกมาดิมึงก็ออกมาดิมึงก็ออกมาดิเข้าไปก็กลัวดิเข้าไปก็กลัวมึงดิเข้าไปก็กลัวมึงดิ
ออกมาดิออกมาดิ ควายออก ออก
ได้ให้กูเข้าใช่ปะได้
โง่มึงเข้ามาดิ
ได้กูเข้าแน่ไม่ต้องห่วงอ่ะ
มึงเข้ามาดิควาย
นี่ไงควายโง่ชิบหายมาร์ชเมลโล่จะลงโทษมึงอย่างหนักอ่ะมาร์ชเมลโล่อ่ะลงโทษมึงอย่างหนัก มาร์ชเมลโล่จะลงโทษมึงอย่างหนักเข้าใจปะ ว้ายว้ายกลัวมาดิ ถามว่ารู้จักมาร์ชเมลโล่ไหม
ไอ้โง่ โง่เข้ามาดิมึงก็เข้าออกมาดิโง่
มึงเข้ามา
ออกมาดิ
กูคือราชามาร์ชเมลโล่กูคือราชามาร์ชเมลโล่ควาย
ควาย มึงไอ้ควายเข้ามาดิ
มึงอยากให้กูออกไปใช่ปะ
เฮ้ยอาร์เจียนะอาร์เจียนะ
มึงอยากให้กูออกไปใช่ไหมมึงอยากให้กูออกไปใช่ไหม
เออเนี่ยเออเนี่ยจะไปก็เปิดอาร์เจียนะ
ถามว่ามึงอยากให้กูออกไปใช่ไหม มึงอยากให้กูออกไปใช่ไหม ฮะมึงอยากให้กูออกไปใช่ไหม เฮ้ยเฮียจะแพ้มันเฮ้ยไม่ได้นะเสีย ไม่โกงมาดิออกมา3 2 1
2 1
เฮ้ยเอาโอ้โหเหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัดอะโอ้ไม่ออกโคตรขี้โกงอะโอ้
เล่น RPG ไอ้โง่
อันนี้เขาเรียกว่าเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าเล่น RPG เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟดีกว่ามันไปแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ ไม่คุยด้วยใช่ไหม ไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำ
คิดตกใจหมดเลย
อุ้ยโทษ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 ครับโทษ เอ้ยโทษครับ อุ้ยโทษครับพี่โทษครับโทษครับ อุ้ยโทษครับ ว้าย RPG โง่ อันนี้คือปลูกพลังปีศาจให้เขาด่า หูเยอะจัดตรงนั้นเชื่อมันอ่ะ เอาไปกินอะลูกเอาไปจีอะ โอ้แม่งเปิดหมดผีกันว่ะ นี่ไงเอาไปกินอะ ว้ายมันมาแล้ว โอ้
วิ่งทำไม
โง่ เชี่ยมันเยอะจัด มาไม่ต้องเกิดหรอก โอ้เข้าเซฟ โง่ไปหัวแตกหมดอะ หัวแตก มาดิ โอ้โหเปิดอะ เป็นไง โคตรโหด <coughs> รู้จักราชามาเป็นโลปะน่าจะใบแดกโหดปะล่ะราชามาเป็นโลไม่มีใครไหวตายไข่แม่แปลว่าอะไรวะ
เออ
เรียบไปดิรู้จักปะราชามาเป็นโลอ่ะ
ผู้หญิงควายมาเป็นโรคพ่อ
มันก็เปิดมาไอ้กากไอ้ไก่กูไม่เสียเวลากูไม่เสียเวลาไอ้ชื่อสีส้มหรอกไอ้กระจอก
หญิงไอ้ควาย ไอ้ไปควายควายปากดี
<laughs> ได้แม่งปากดีแม่งมีแค่3-4 คนเอาวะ ถ้าไม่เลิกเล่น RPG กูเล่นบ้างละมาไม่เล่นเล่นใช่ปะไม่เลิกเล่น RPG ใช่ปะ ไอ้ไก่เดี๋ยวเจอ นี่ไง RPG ก็เล่นได้ไอ้ไก่ RPG ก็เล่นได้เหมือนกันอะมาดี วัดกันไปเลย เชี่ยโอ้ยโอ้ยไอ้ เดินช้าจังวะเฮ้ยอย่ามาดิ เวรละกูหัวละโอ๊ยอย่านะอย่าตายนะขอร้องแหละมันเป็นโล่ เฮ้ยชิบหายแล้วด้วยผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวนี้มันตายมันตายแล้วมันตายแล้วอยู่ฝั่งนี้มันตายแล้ว
ตายอะไรเอ๋อตายอะไรเอ๋อ
โง่เนี่ยเอาดิเอาดิไอ้โง่เนี่ย เป็นโลกคุยอะไรราชามันเป็นโลกพ่อ้
โอ ยอยากเล่น RPG ใช่ปะ โง่แดกโง่แดกโง่แดกเอากูไปลง2ตัวขออภัยกันพูดคำหยาบแล้วกันนะป้ามึงอะไอ้โง่เลย ทางขวามา โง่ป้าตายคู่
ไว้
โอ้เชี่ยมันยิงแม่นเหมือนกันนี่หว่าเนี่ยไม่รู้จักความพ่ายแพ้วะ โง่
ยิงมาเก็ตยิงมาเก็ตยิง
โง่ไม่มีใครเอากูลงหรอก โง่ โง่ มีป้ามีป้ามีตัวไหนอีกป้า
นี่ไงเก็บกระสุนดิมึงอะ นี่ไงมีอีกปั๊บพ่อมึงอะตายดิเรียกบอย
โอ้ มันไม่รู้จักราชาบาเบโลอ่ะ โอ้แม่งเล่นแต่ RPG ว่ะเบื่อว่ะโอ้
ยิง
ตายอีกแล้ว
โอ้ยโง่
กี่คนลุมกูวะน่ะ4 คน 5 คนโอ้แล้วแม่งเกิดข้างๆมันอีกเวน่
นี
โอ้ย
ราชาเป็นโลกคืออะไรราชามันเป็นโลกพ่อมึงอะ
โอ้โหมันตามแก๊งมายิงผมเหรอวะคนเดียวเนี่ย ออกเกิดไกลๆมันก็พออะ ช่วยไม่มาเต็มเลย โง่ไอ้ควายไม่ได้เก่งหรอกมึงอะเฮ้ยมีคนช่วยผมวะ ช่วยก็แย่แล้วแม่งช่วยยิง ไปไอ้โง่ ไปไอ้โง่ ดูดิปืนแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลยอะไม่ได้เก่งอะไรเลย โอ้
ไหว บางนะไม่บางนะยิงดิไม่ตาย
โอ้
นี่ไงราชามันเป็นโล่พอ
<laughs>
เอาไปยิงสดบาง
ไก่ ไก่
ทำมันเป็นโล่ราชามันเป็นโล่ตายโหง
โอ้ โอ้แม่งรุมผมไปประมาณ6 คนอะเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ยิงผม6เอ้ย พระเจ้าไปดิ โอ้ จะหลบลูกกระสุน RPG หรือว่าปืนกลดีวะเนี่ยราชาแมนโลมาดิมาดิมาดิไอ้ไก่โอ้โหเป็นร้อยดูดิดูดิอย่างเยอะ โอ้แม่งเล่น RPG กันโคตรน่าเบื่อดูดิ ถ้าปืนกลอ่ะวัดยังไงก็ไหว
ควายควาย
โง่ไอ้เชี่ยดับสองไปดิ ได้แค่นั้นแหละพวกมึงอะ โคตรชิว
หลังข้างหลัง ไประวังหลังไอ้โง่เอ้ยก่อนแล้วหลังแล้ว
โอ้ชิบมาเป็นแก๊งเลยดูดิ มันลุมผมคนเดียวอะชิบมาเป็นแก๊งเลยเหรอ ไอ้มึงลุมกูคนเดียวมึงเป็นแก๊งเลยเหรอวะ ถ้ากูถามจริงเถอะมาดิ มาดิไก่
โง่เหี้ยโง่
ได้กูหลอกมึงเดียวไอ้เออ
เฮ้ย
มึงตกใจอะไรมึงตกใจอะไร ไอ้กากมึงตกใจอะไรไอ้กากมันเปิดแล้วหมดผีแล้วมันไม่กล้าผมแล้วดูดิเทียบผมมาคนเดียวอะคลิปนี้ขออภัยการพูดคำหยาบนะครับมันเป็นการแสดงนะครับทุกคนถ้าพี่ด่าใครในเกมก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้พี่ทำอะไรต่อนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก50ไลค์100ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยอยากให้พี่เกียนอะไรต่อนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี